เหรียญพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนา หรือพจน์พหลโยธิน อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกในงานฉลองรัฐธรรมนูญ เมื่อปีพ.ศ. 2485 ค่ะ เหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะ